แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โห โอ้เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน หายหายหายเฮ้ยมีสวิงเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ใหญ่ ยกเลย
อ๋อได้เลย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 โอ้โห
ปลาช่อนเผือกเหรอ
ไอ้เผือกเลยเฮ้ยโอ้โห ปกติบ่อนี้แม่งดำปีนะ
เออ
โอเค ทันที ผมก็รอลุ้นมันพักใหญ่แล้วผมก็เฟี้ยงไม่ไหวแล้ว ดูความอ้วนเขาก่อน ไอ้ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ
มันไม่ใหญ่ เอา
ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ไอ้ตัวที่แล้วดิ เพิ่ง เขาตามมานะครับ
ครับผม
โอ้โหแต่แต่ยังไงก็ถ้าเทียบน้ำหนักแล้วคุณก็ยังนำอยู่นะ
ครับ
แต่ถ้าแต้มอ่ะ ก็เท่ากันนะ
ดูดูฮะ ดูไซส์ต่างกันฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห อันนี้แม่กับลูก
อันนี้ตัวแรกนะครับตัวแรกที่คุณเพิ่งได้มา สองเกือบสองนะ
เกือบเกือบสองอ่ะ
เกือบสอง
อ้วน
อ้วนปักเลย นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็
ลูกกันเลยครับ
เออ เออเออมันลูกกับพ่อเลยเว้ย โอ้โหโอเคโอเค ถือว่าก็ยังกินบ้าง แต่ถ้าเทียบความเป็นจริงแล้วถือว่า
ตัดดีตัดดีแต่กัด
มันกินยากมาก
แต่กัดไม่นี่แต่กัดกัดเกือบทุกไม้อ่ะ
อืม เออแต่มันแบบทิ่มแบบจิ้มจิ้มอ่ะใช่ไหม
จิ้มจิ้ม
มันไม่แบบไม่กระเฮี้ยนกระหือรือ ถ้าเป็นปลาที่แบบ จริงแล้วแบบ คือถ้าพายขึ้นตรงไหนอะถ้ามันนี่นะเฟี้ยงปุ๊บมันกินปั๊บเลยนะ แต่ไม่เป็นไรคุณเพิงของกูใหญ่กว่าเยอะเลยครับสองเท่าเลยฮะ คุณวางใจได้นะครับ
ผมต้องหนีห่างนะฮะ
บอล เขามาคนละหนึ่งกันนะเว้ย
เออ
อ่ะกูดิงานนี่
เดี๋ยวคุณสู่ฮะคุณสู่ได้ยังครับ
โอ้โห ตายแล้วเหลือเจ้าถิ่นนี่แหละโอ้โห
ปลานิลไม่ใช่ปลาเกมนะ
เฮ้ยปนี้ไม่นับเว้ยไม่นับไม่นับ โอ้ แต่มันได้ไง โอเคโอเค อ่ะสู้กันต่อไป